กวางนะคะ ไม่ได้เป็น สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่มาเดินที่ใหม่
I know it's
<laughs> ไกลออกมากว่าเดิมนะคะ เดินมานะคะ ไม่ใช่มาเดิน
in front of the other.
เดินมาเนาะ เนี่ยค่ะ
Ah,
มาออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ
far is the echo? Where do we start?
เออ
You can
ก็พาน้องมาเดินนะคะ
a million stars
ภาวนาว่าอย่าให้เจออะไรนะคะ
here in the shadows.
มันตอนนี้เราอยู่ที่ต่ำเราก็จะเห็นไม่ไกลเนาะ
Take
โอ้ยตอนเอ่อ
together, we'll make a stand.
แสงแดดยามเช้านะคะ ยังไม่ถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ หกโมงเศษๆเนาะ
Try to
ชาวนาเขาก็ไถไปแล้วค่ะ
dare to fall to find out what to say.
เนี่ย สวยงาม อันนี้คือโซลาร์เซลล์นะคะ ป่าข้าวโพดที่เราเดินผ่านมา
Just admit that you're just
ฝั่งทางทิศตะวันออกเรามาจากทางทิศตะวันออกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปค่ะ
go of all
เนินนี้สูงเราน้องน้องไม่เคยมาเลยนะคะ โอ้โห ดูสี
Don't you
สูงเท่ากันแล้ว บอกเลยค่ะว่าเมื่อวานนี้ไปชั่งน้ำหนักนะคะ
better place.
อ่า เด็กชายนะคะ
Just find a way.
หนักสามสิบสาม หนักสามสิบสามจุดแปดกิโลกรัมนะคะ เด็กชายอดัมนะคะ
The ashes from
เด็กหญิงนะคะ ยี่สิบห้าจุดสี่นะคะ
Let's come together, lift your
โอ้ย สองตัวนี่ก็
cause.
หกสิบกิโลกรัมนะคะพี่น้อง
Should be living
หก หกสิบกิโลกรัมนะคะ หนักกว่าคนจูงนะคะ เออ ไม่รู้ใครจูงใครแล้วค่ะพี่น้อง ดูค่ะ อันนี้คือวิวชนบท <laughs> นี่คือวิวชายแดนนะคะ ตรงนี้ยังเป็นฝรั่งเศสอยู่เนาะ เดินขึ้นเนินมันก็จะประมาณนี้นะคะ เฮ้ย สวยไหมคะ เด็กชายมองอะไรแปลกๆอีกแล้ว โอ้ย กลุ้มใจเด้ กลัวเจออะไรนะคะ โอ้ย หายใจหายคอไม่ค่อยอิ่มเลยทีนี้ เว้ย ข้างบ้านนะคะสปิดเฮ้ย
No more hate.
หมามานะคะ ข้างบ้านนะคะ
Admit that you're just afraid. Let go
กวางนะคะนั่น กวางนะคะนั่น
fears and
กวางนะคะ <laughs> ไม่ได้เป็น ไม่ใช่เอ ไม่ใช่หมานะ
We can build a better place if we
น้องอยู่ด้านหลังนะคะ
find a way.
โอ้วิ่งแบบว่า
Can live a better day.
แม่เจ้า
We can live a better
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เปิดเปิดเติง เอาสิบเท่า สิบแล้ว สวย คุณละเขาป้าเขาโพดแคมไปแล้ว โอ้นะคะ ดีนะเขาไม่เห็น
Rise from the
ค่ะ เด็กๆก็หยอกกันเพลินนะคะ กว่าจะ รู้ตัวนะคะ กวางก็ไปถึงไหนนู่นแล้วนะคะ พี่น้อง
We should be
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ